กันอยู่นี่ละมากินส้มบักขามน้อย บักสะลิงปิง บักอิหยัง
มักสลิงปิงสิลิงปิงนี่ปิงลิงปิงนี่
บักอิหยังอีก บัก
ขามหน่อยบักยม
บักขามน้อย บักยมเนาะ พุ่น
สุดพี่ช้าง
อันนั้นก็มากินนำแหละพุ่น สีดำดำ <laughs> สีดำดำก็มานำ มาเด้อมากินส้มกินเมี่ยงหม้องนี้ละ หม้องหาอยู่หากินมาสู่กันกิน อ๋อจักหน่อยนี่ก็เอาหมกหน่อไม้มาหมก กำลังเฮ็ดครัวหน่อไม้อยู่มื้อนี้ เอามาในพุ่นละบ้าน มากินอยู่นี่หลายผู้หลายคนตำบักหุ่งก็มาตำอยู่นี่ หม้องอยู่หม้องกิน มื้อนี้โอ้ยผู้บักถั่วก็ซื้อไว้แล้วพุ่นยำยางอยู่ถั่วฝักยาว ใครอยากก็มาตำกินเด้อมากินนำกัน จักหน่อยนี่ก็เอาหน่อไม้มาเอาใบตองมาหมกล่ะ หมกหน่อไม้หม้องอยู่หม้องกินกินนำกันหลายผู้หลายคนมันจั่งแซ่บ อันนี้ก็กินเมี่ยงกินส้มกินเมี่ยงอ่ะกินกินกิน มะขามน้อยก็แซ่บ บักอันนี้ก็บ่อึดบ่อยาก อ้านเจ้าสิกินข้อยสิไปเก็บมาให้อีก อ่ะไปเอาส้มมาใหม่กิน หลายคนมันจั่งแซ่บ อันนี้คือต้นบักสะลิงปิง บ้านเฮาบ่ เคยได้กินอยู่บ่นี่พืชผักสวนครัวผักผงชูรส เด็ดไป แกงคู่มื้อไปต้มไปลวกซุมื้อ ป๊าด เอฟ ซี เอ้ยบ่เคยเห็นบักบักบักสะลิงปิงเนาะ อืม ว้า เป็นพวงเป็นพวงแบบนี้เนาะ ดกโพดดกเกินไผสิกินเบิด เป็นพวงเป็นพวงแบบนี้แหละ กินส้มกินเมี่ยง มันเป็นต้นจั่งซี้เนาะข้อยละบ่เคยเห็น มาเล่นซุมื้อก็บ่ได้มากิน เต็มต้น โอ้ เป็นพวงเป็นพวงคักแท้ ดกคักดกแน่ อืม บักสะลิงปิง ป๊าดฟังพี่แฮ่งหลาย เต็มต้นเต็มต้นเลย โอ้ คือดกคักดกแน่แท้ บักสะลิงปิง บ้านแม่ใหญ่น้อย เป็นพูเป็นพวง ปาดมาสิกินเบิด ดกปานนี้เนาะ เป็นผู้เป็นพวงเป็นหลายแท้ ปาดเต็มต้นพี่น้องเอ้ย
ทางบ่
มากินมากินนี่เก็บมาแล้วนี่บักสลิงปิง คือบักแตงน้อย
คือมาตำลิง
คือบักตำลิงบ่ อันนี้บักขามน้อยก็มีบ่อึดบ่อยาก ทั้งบักย่มบักขาม เจียวปลาแดกหวาน
เดี๋ยวลูกอีแทนยังเลยนะ
ปาดเนาะ เป็นจังไดเฒ่ากินแล้วเป็นจังได
ชม <laughs> กินแล้วก็สม
กินแล้วก็สมเพิ่นว่าโอ้ยมันก็กินสมเนาะมันก็สมมาแล้ว
เบิ่งเขากินแล้วกวายกวักกวับกวับกวับ
แม่นน่ะล่ะมากินมากินมากินยายอันนี้ก็มากินมากินน้ำกัน
นี่นะ อีนาย อีนายเอ็นแล้วกันแล้วจะตายเพราะกันรับรอง
มื้อแลงก็กินล่ะนี่ตำบักทั่วนี่ถั่วฝักยาวก็สิบบาทโอ้ย อันกระสอบหนึ่งพุ่นสิบบาทอ้ายมาสิกินเบิดถั่วฝักยาว
เจ้าโดด
ยาวกระดัดยาวกระดอ มองนี่ละ มองอยู่มองกินพุ่น ถั่วฝักยาวเด้ออันนี้ยาวยาว ปาด ถั่วฝักยาวไม่ได้ใส่สารเคมี ใส่แต่ปุ๋ยคอกก็งาวยาวงามงาม อาดอาดลูอาดลาดอยู่ สวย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 กินกับ อิหยังเด้นี่เนาะจังสิแซ่บ ตำทั้งกินทั้งแถมบักเขือขนนำ เอาเอามาขายเมื่อกี้นี่พากันซื้อโอ้ยบักเขือขนก็ ยัง ยังบ่ทันได้อัน เอาขนออก ตำใส่กัน
เอาที่เห็นเลย
หืม
โคตรเลยมาทำกี่เนี่ย
หมู่เพิ่นทักทายมากะ เฮ็ดบ่เป็นข้อยก็เฮ็ดบ่เป็นมื้อแลงนี่ข้อยสิ ตำกินบักถั่วนี่ล่ะ
โอ้โห
ป๊าดกินเมี่ยงก่อนกินบักขามน้อยนี่ล่ะ ขามน้อยก็แซ่บแซ่บอืมบ่ได้ใส่แจ่ว เหนียวทุยทุย กินน้ำตาลดอกอันนี้เนาะ อืม อืม เอาปลาแดกตอนมาใส่เนาะ นี่มันกินแต่น้ำตาล อื ม
พอถึงมันเอากด
แซ่บแซ่บแซ่บ อืม บ่ได้กินอันนั้น บ่ได้เอาใส่ ใส่ปลาแดกตอนเนาะ อืม แซ่บ
อร่อยมากไหมแซ่บ
<laughs> หมู่พวกก็ทักทายมากินนำกันเด้อ บักอันนี้ก็แซ่บ บักอันนี้ก็คุยคุยคุย มันใหญ่โพด เอาส่ำนี้มันจั่งพอดี ป๊าด บัก บักสะลิงปิง
กิน น่ะมันก็เอ็ดอยู่กูคือเฮาเนาะ
อืม อืม
แล้วเขาได้
แซ่บแซ่บ
เขาได้หมู
เอาเลยแบบนี้ล่ะ
เขาได้หมู
อืม
ไม่รู้ว่า
อืม อื
เบิ่งเขาทหารเนี่ยกันแล้วเขาขาทหาร
ม สุดยอดสุดยอด เอาหมากนี่มึงดู หมากยมนี่ ยมมันแซ่บอยู่บ่
โทรศัพท์คนนั้นมันจะไปสิดูไปใช่ไหม
อืม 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 กินน้ำตาลเลย มันส้มก็เอาน้ำตาลเข้าไป ขามน้อยบักขามน้อย อื
ลืมเอาโกย
ม กล้วยสุกติ มาเถอะแม่ หม้องอยู่หม้องกินนี่ คักขนาดเลย เอาหมากนี่บ่หรือเอาหมากขาม ขามน้อยก็พอดีกินเนาะ ตำใส่กับปูน้อย ตำใส่ปูน้อย หมากอันนี้มันเต็มต้น มันหลายโพด ไปเอาเมื่อกี้นี่ โอ้ย เห็นแต่ หน่วยบักใหญ่ อยู่ในต้นก็หลายพอแรงแล้วเนาะ กินซุมื้อก็ได้ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากใช้
เรื่องค่ะ
ไว้ส่ำนี้ซะก่อนเด้อ ฝากกินพร้อมหมู่พร้อมพวกพู้นล่ะ ปลาก็บ่เบิด สวัสดีค่ะ
ค่ะ